สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทุ่งนาตอนเย็นๆพี่น้องนี่ อากาศดีแห้งครับผม นี่ บรรยากาศสุดยอดอีหลีพี่น้อง มองมาทางไหนตอนนี้ก็เขียว ไปเบิดครับผมนี่บางทีล่ะ ตอนนี้เขากำลังได้ปุ๋ยได้น้ำอย่างคักพี่น้องบางทีล่ะ ตอนนี้ผมสามไว้นะพี่น้องที่ผมลงคลิปไปแล้วครับ ผมขุดดินมันตั้งไว้ตั้งไว้ เขากำลังกำลังแตกกอกำลัง กำลังงามพี่น้องนั่นกำลังงามครับผมนั่น พอท่านนั้นมาตัดหญ้าออกเลยพี่น้องบางทีล่ะหญ้าน้ำมันแท้ <laughs> หกคัก บ่มีเวลาแล้วครับผมช่วงนี้ก็ไปหาเห็ด นะ แล่นน้ำเห็ด ไปหาซุมือเลย <laughs> นี่เบิ่งพี่น้องตัวนี้เข้าสิบห้าครับผม ตัวนี้เป็นเก้า มองนี้เป็นข้าวกอขอสิบห้าครับนี่ ตัวนี้สุกไว้ อากาศดีแห้งพี่น้องเนี่ยให้พี่น้องชมบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะนี่ ทั้งพุ่นก็เป็นโนนไทยครับผมพูดพินมองไปหาเห็ดแล้วพี่น้องนั่น พุ่นยาวพุ่นครับผมพูน แมนเบิดครับผม พื้นที่หลายร้อยไร่ครับ โนนไทย ช่วงนี้เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดออกหลายเลย นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ซึ่งโนนไทยนี่ก็ ห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ น่าจะประมาณโลโลกว่าๆเลยพี่น้อง บ่ไกลครับ บางคนก็ขี่จักรยานไป นี่บางทีล่ะผมไม่ได้ตัดครับผมนี่ พ่อปุ๋ยใส่ก็เขียวลืมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ งามครับงาม หนาตึ๊บเลยครับ สุดยอดเลย เขียวดีของเขาอยู่ปุ๋ยยี่ห้อนี่ ปุ๋ยแนนซี่ นี่เบื้องตรงข้ามกันเด้อพี่น้องนี่ นี่หน้าผมเนาะ พี่น้องให้เบื้องฟังนี่ครับผมนั่น ฟังนี่มิตรหญ้าพี่น้องบางทีล่ะนั่น จักหญ้ายังพี่น้องบางทีล่ะเป็นจะได้กี่เกี่ยววะพี่น้องว่านั่น ตัวนี้เพิ่นวานไว้ครับผมนี่เพิ่นวานไว้เลยเพิ่นวานตั้งแต่ช่วงเมษาครับวานก่อนหมู่เลยนี่ผมวานละลาครับผมนี่ การว่าน ว่านเข่าว่านช่วงละลาก็ดีพี่น้องผมว่านช่วงต้นเดือนมิถุนายนครับผม นะแต่ว่า ตัวนี้เพิ่นว่านประมาณต้นเดือนพฤษภาครับผมนี่ห่างกันเป็นเดือนพี่น้องนี่เพิ่นว่านเนาะ แต่ว่ามาถึงตรงตอนนี้เนาะ มาถึงตอนนี้ของผมงามกว่าครับผมเห็นปะ ของผมงามกว่าของเพิ่นนี่พี่น้องนี่ ของเพิ่นบ่งามเลยเพิ่นว่านก่อนผมได้นี่ ว่านก่อนผมเป็นเดือนแล้วครับผมนี่ ตอนผมมาว่านช่วงนั้นเนาะ แถบนี้นี่ว่านเขาเบิดทุกคนพี่น้องนี่ผมว่านมาก่อนหมู่ นี่พี่น้องจะได้เห็นในคลิปเนาะ นี่ผมว่านมาก่อนหมู่ แต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้ ของผมงามกว่า <laughs> เบิ่งพี่น้องมิตรยานั่น ผมผมงามกว่าครับผมนี่เบิ่งงานนั่นนี่แหละนั่น พุ่นงานพุ่นนะครับแดงครึ่งเลยพุ่น ได้เบิ่งซุ่มมือใกล้เนาะนั่น งานตรงข้ามไปนะครับผม แดงยิ่งครึ่งเลยพี่น้องมึงแต่ละนั่น ของผมกำลังเขียวเลย นี่สามงานนี่กำลังเขียวลืมๆเลยนี่ ผมก็บ่เคยมาหน้าเลยพี่น้องโดนๆผมมาทีหนึ่งเลย ผมมาวานแล้วก็มาใส่ปุ๋ย แล้วก็มาเกี่ยวเท่านั้นครับผม บ่ได้มาสามอย่างเลยบ่ได้มา ถอนหญ้าถอนหยังครับนี่ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องย่างสามเขาผมก็บ่ยากเลย ผมไปขุดมาเลย ขุดมาตั้งไว้ตั้งไว้เลยนี่เห็นบ่นี่เขากำลัง กำลังตั้งตัวได้กำลังกินปุ๋ยเลย <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยครับผม นี่ เบิ้งพี่น้องนี่ บ่แม่นเว้าเล่นนี่ดีเบิ้งติล่ะมีแต่หญ้า <laughs> เพราะว่าผมไอ้ตอนผมว่านเนาะก็มันสิบ่มีใครมีหญ้าพี่น้อง มันเป็นจังซี่ก็คือ ผมสิไถหุ่นไว้ก่อน บัดนี้ก็ปล่อยให้เขาขึ้นมาก่อนครับผมปล่อยให้หญ้าเหี้ยเขาเหี้ยขึ้นมาก่อนนะ บัดนี้เขาก็มาไถหว่านน้ำก้นมันก็สิบ่ใครมีหญ้าบัดนี้พี่น้อง นะ แต่คัน คันหว่านไว้เนาะหว่านตั้งแต่พุ่นครับตั้งแต่ แรงๆนะช่วง หลังจากสงกรานต์แล้วเพิ่นก็สิหว่านเริ่มหว่านเนาะหว่านแห้งๆครับผมเนาะหว่านคล้ายๆหว่านรอฝนนะพี่น้อง บัดนี้พอหว่านปุ๊บแล้ว ฝนก็ตกมาใส่เนาะ บัดนี้มันขึ้นมานี่บัดนี้หญ้าหญ้าแล้วก็พวกเขาเหี้ยเขาที่มันเหี้ยนั่น มันก็ขึ้นน้ำก้นขึ้นพร้อมกับเขาที่เฮาหว่านนั่นแหละ มันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้องนี่นี่ สภาพแบบนี้ครับผมนี่ นี่ มีแต่หญ้าเลย เพิ่นฉีดยาอยู่เด้นี่ เพิ่นฉีดยาช่วง ช่วงที่ว่ามันบ่มีน้ำไหมพี่น้อง เนาะ ปราบวัชพืชในนาข้าวนะครับ เนาะแต่ว่าเพิ่นฉีดช่วง ช่วงที่มันบ่มีน้ำเนาะมันสิบ่ได้ผลครับผมเนี่ยสังเกตเบื้องต้น ต้นเขาเขาก็เหี่ยวเฉาตายพี่น้องเห็นบ่นะ นะครับ แต่ว่าหญ้านั้น อยู่คือเก่า เพราะว่าเวลาเขาฉีดลงไปหญ้ามันบ่ซึมลงไปเลยพี่น้อง นี่ผิดกับของผมเลยครับผมฉีด ผมฉีดปราบ วัชพืชเนาะช่วงที่มันมีน้ำพี่น้อง ช่วงที่ฝนตกมาแล้วมีน้ำดินมันซุ่มนะพอปราบวัชพืชเสร็จปุ๊บ เห็นบ่ หญ้าจะไม่มีครับผมนี่หญ้าที่มีหน่อยนะครับนะ สังเกตมันผิดกันนี่ดีพี่น้องนี่ ในนาผมสิบ่ค่อยมีหญ้าครับผมนะ เพราะว่าเขาฉีดช่วงที่ดินมันซุ่มเนาะมันมีน้ำนะแล้วก็ พอมันมีน้ำปุ๊บผมค่อยเอาปุ๋ยมาใส่นะเนี่ย เอาปุ๋ยมาใส่มันก็พึบขึ้นเลยพี่น้องพึบขึ้นเลย มันก็เขียวลืมๆเลยบัดนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นก็ใส่ตอนแรงๆพี่น้องตอนแห้งๆนะ ตอนบ่มีน้ำมาเนี่ย บัดนี้มันก็เลยเป็นมะนองมะแนงบัดนี้ครับผมนี่นี่ต่างกันบ่ มะนองมะแนงบัดนี้ครับผม ซึ่งคันมันบ่มีน้ำพี่น้องก็อย่าไปไอ้ฉีดมันครับผมอย่าไปฉีดยาแล้วก็อย่าไปใส่ปุ๋ย นะเพิ่นฟ้าวไหม เพิ่นฟ้าวเพิ่นย่านบ่ ได้ใส่น่ะนะ พอฝนตกลิ้นมาหน่อยนึงเพิ่นก็เอาปุ๋ยมาใส่เลย เอาปุ๋ยมาใส่วันนี้มัน บ่ละลายที่พี่น้องวันนี้ปุ๋ยเพราะว่าดินมันแห้งเนาะ ข้าวมันก็บ่งามแล้ว เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับร่ำรำไม่รวย เอาคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ